นี้คนมารุมถ่ายเหมือนเดิมนะครับ เต้ยลานะครับ จบแล้ว คนเยอะเหมือนเดิมนะฮะ เดี๋ยวดูแฟนคลับนะครับนี่ครับ ถ่ายไดมอนด์บ้างเนี่ยไดมอนด์อยู่นี่ ไดมอนด์ฮอตนะครับ โอ้คนลุมเพียบเลยครับ ตอนนี้คนก็มาลุมถ่ายอุ๋งอิ๋งกันนะ เพียบเลยครับท่านผู้ชม
บ่อนบ่อนบ่ได้ให้
ตอนนี้จะเป็น เอฟ ซี นะฮะส่วนมากก็น่าจะเป็น เอฟ ซี ที่นี่นะครับ เนี่ยครับไปต่อคิวถ่ายรูปกันนะครับ
ไปยืนอยู่ใกล้ๆเลย ไปหาลูกเลยลูกหาแม่
ดูไดมอนด์แป๊บหนึ่งนี่ไดมอนด์ เก็บบรรยากาศตอนท้ายชมนะฮะนี่คนยังอยู่เต็มอยู่เลยครับท่านผู้ชม เหมือนเดิมนะฮะ บรรยากาศ
ไม่กล้าไม่กล้า มีโอกาสแบบนี้เด้อ ไปจับมือเลย เขาจะใส่นี่ครับ แล้วก็เห็นอีกแล้วเนาะ
มีแต่ เอฟ ซี ขอนแก่นนะไปที่กรุงเทพเขาก็เจอบ่อย
เฮงๆนะ
แสงเวอร์ไป ช่วงน้องอุ๋งอิ๋งพบปะประชาชนนะ ช่วงนี้ช่วงขวัญใจมหาชนนะครับ
เดือนหนึ่งพระเอกด้านหนึ่งนางเอก
ครับผม
ไม่ติดใจ บ่หมุนหัวเข็มขัดก่อนว่าจะจะเข้าไปใน
ไดมอนด์ไปแล้ว โอ้ เหนื่อยแล้วท่านผู้ชม เก็บจนเก็บจนหยดสุดท้ายแล้วผมนะ นะกลับคนสุดท้ายเหมือนเดิม ยังไม่รู้เลยจะนอนไหนยังไม่รู้เลยเนี่ยตอนนี้ <laughs> ยังไม่ได้หาที่นอนเลยเนี่ย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับเมื่อกี้ก็โอ้พุ่งไปหมื่นสามนะ สถิติสูงสุดหมื่นสาม
ครับพี่น้องนะครับเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะครับคืนสุดท้ายนะครับหกสิบปีมหาลัยขอนแก่นครับ
สุดยอดเลย พรุ่งนี้ เสียงอีสานร้านเหล้าไม่รู้จะดูวงไหนดี
หมอลำคอนเสิร์ต นะครับวันนี้เหตุการณ์ปกติเรียบร้อยครับสวยงามครับพี่น้องนะครับ
หรือจะกลับกรุงเทพเลย
ให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ สำหรับค่ำคืนนี้
นางฟ้าหน้าห้าน
เราดูทรัพย์สินนะครับกุญแจนะครับ กุญแจรถ ขอให้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพทุกทุกท่านนะครับ ร่ำรวยเงินทองทุกๆคนนะครับ ครับผมตามสัญญาครับก็ยี่สิบสี่นาฬิกา นะครับ
บ่เห็นบายบายนี่ยังเลย
พอดีนะครับ พอหอมปากหอมคอครับ
ว่ามันเราอิ่มหมูกระทะหรอบ่
พอกันได้กินหมูกระทะ
ไปหาดูดิก่อนว่ามันเราย่างกินเลยดิ
พ่อแม่พอการจะย่างแล้วบ่
อาจจะกลับกันแล้ว
ไปไปไปส่งลูกสาวกัน
มันอิง ทักทาย ถ่ายรูปไม่ได้ไม่ได้เอากล้องใหญ่มาถ่ายมือถือแป๊บนึง แบกกล้องใหญ่มาไม่ไหวแป๊บนึง
ศิลปินผู้ไทยเป็นขึ้นซ่าเป็นขออนุญาตหาหน้าที่
อ่ะ หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามโอเค
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปเสือดำเลย เดี๋ยว เอาเครื่องเดียว
สาวชุดดำอย่าเพิ่งไป
เสือดำ
สาวเสื้อดำอย่าเพิ่งไป
ขอเสือดำหน่อย
โอ้ย้อนแสง ไปแล้ว
ไปแล้ว
โอเค